นี่คือปลาซีแบดนะคะ ปลาซีแบดก็อร่อยนะทำกับข้าวได้อร่อยนะ เนื้อดีนะ เดี๋ยวจะมาเราะทำจะทำอะไรดี เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาแล่เนื้อก่อนนะคะ แล่เนื้อออกมาเป็นชิ้น ก็แล่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลานี้จะแล่ง่ายกว่าปลานิลนะคะ ก้างเขาจะเป็นก้างใหญ่ๆเนาะ ไม่ค่อยเป็นก้าง คือก้างไม่ถี่เหมือนปลานิลนะคะ ปลานิลจะก้างจะถี่มาก แล้วก็มีตรงนี้นิดหน่อยเองนะคะ ก้างเขานะ ตรงแผงนะ ส่วนเนื้อเนี่ยจะแน่นคล้ายปลานิลเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวจะชุบแป้งทอดนะคะ ก็อาจจะทำปลาซีแบดลุยสวนอีกครั้งนะคะ พอดีญาติมาเขาอยากจะกิน เพราะว่าฝรั่งพูดให้เขาฟังว่าอร่อยมาก ปลานิลลุยสวน ลุยสมุนไพรนะ เดี๋ยวเราชมว่าจะอร่อยเหมือนกันไหมนะคะ ก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ได้เนื้อเยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้เราก็ผสมแป้งแล้วนะ มีแป้งข้าวโพดแล้วก็แป้งทอดกรอบ แล้วเราก็ใส่ ผงเบกกิ้งโซดานะ ผงฟูอะไรประมาณนี้นะเขาเรียกนะ ก็เราจะคลุกแป้งนะ คลุกแป้งเนาะ เพื่อที่จะได้เวลาก็จะทอดนะ คลุกแบบนี้นะ คลุกให้หมดเลยนะคะ ปลาของเราก็ประแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอรอทอดนะคะ ต้องต้องตั้งกระทะให้ไฟปานกลางแล้วทอดนะคะ วันนี้เราได้อ่ะมะม่วงมานะ มะม่วงเม็กซิกันเนาะ ลูกนี้เท่าไหร่ เกือบสองเหรียญนะ ประมาณ ห้าหกสิบบาทนะเนี่ย เป็นเงินไทยนะ ห้าสิบกว่าบาทแพงมาก แต่ถ้าถ้าจะกินสดนี่ ต้องเอาแข็งๆเลยนะ พอนิ่มนิดนึงเนี่ย จะสุกเลยข้างในนะ ข้างในจะสุกเลยนะคะนี่นะ จะจะเหมาะสำหรับจะกินหามกินกับพริกเกลืออะไรพวกนี้นะ ถ้าจะมายำทำอะไรพวกนี้ก็ต้องเอาแข็งๆนะ เดี๋ยวจะจะมาใส่ยำนะ นี่ก็คือน้ำตาลนะ น้ำตาล น้ำตาลน้ำเชื่อมนะ เราใส่อ่ะ น้ำปลาแล้วก็ น้ำมะขามไปแล้วนะ เดี๋ยวใส่เวลาจะยำก็จะใช้น้ำนี้นะ นี่ก็เอาแค่ส่วนเดียวนะ ไม่ไม่ได้เอาทั้งลูกนะคะ ก็เขียวอยู่ ก็ออก เปรี้ยวไม่เปรี้ยวมากนะ ไม่ไม่เปรี้ยวมากนะ ถ้ากินแบบว่ากินจิ้มเกลือนี่จะอร่อยนะ นี่ก็คือเครื่องนะคะ ก็มีมะม่วงที่หั่นเสร็จแล้วนะ ใบมะกรูดตะไคร้ อันนี้ก็คือ มะนาวนะมะนาวเอาทั้งเปลือกนะมะนาว นี่คือหอมเขียวนะ อันนี้คือกระเทียมนะนี่คือพริกอันนี้คือขิงนะขิงนี่คือหอมแดงนะ นี่ก็คือใบสะระแหน่นะ ที่เราจะใส่ ปลาวันนี้นะคะโอ้โหแซ่บอีกแล้วค่ะแซ่บอีกแล้วนะ รอชมนะคะรอชิมนะจะเป็นยังไงวันนี้ อาจจะอร่อยกว่าวันก่อนนะ มาทอดกันแล้วนะคะ นี่นะคะขึ้นแล้วนะ แล้วตัวปลาลงเลยนะ ทอดแล้วจัดไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยำกันนะ ปลาเยอะพอสมควรนะคะเราจะใช้ประมาณ ประมาณสามสามเนาะ แต่นี่รสชาติได้ที่แล้วนะคะหวาน หวานเค็มเปรี้ยวแต่เปรี้ยวยังไม่ได้ที่ดีเท่าไหร่นะ เราต้องเติมมะนาว แล้วก็พอดีเรามีอ่า เรามีมะม่วงนะเรามีมะม่วงนะ เราต้องเติมทุกอย่างลงไปก่อนนะถึงจะถึงจะทราบรสนะ เราจะเอาตะไคร้ลงไปก่อน ใช้ใบมะกรูดนะลงไปก่อนนะ ก็จะเอากระเทียมหอมกระเทียมนะ ขิงนะ ก็พริกสักครึ่งหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวกลัวเผ็ดค่ะเพราะว่าอันนี้ ฝรั่งทานนะน้องสาวแฟนมาเขาอยากทานเพราะวันนั้นแฟนทานแล้วเขาบอกอร่อยมากเขาชอบนะ อันนั้นเป็นปลานิลนะคะแต่อันนี้เป็นปลาซีแบดนะ ปลาซีแบดนี่เนื้อดีอร่อยเหมือนกับคล้ายปลานิลแต่ว่าก้างน้อยนะไม่เหมือนไม่เหมือนปลานิลนะปลานิลจะก้างเยอะกว่านะ แล้วเราจะชิมรส แล้วเราก็จะเติมมะนาวนะ รสชาติยังไม่เปรี้ยวพอนะ เพราะว่าคนทำชอบเปรี้ยวค่ะ ชิมรสกันนะคะ อืม ได้ที่แล้วอ่ะ พอใส่พริกลงไปนะฮะ เหมือนรสชาติจะดีขึ้นเลยอ่ะ โอเค เราก็จะใส่หอมนะคะ พริกนี่ใส่ไม่หมดนะ บอกนิดนึงนะคะว่าใส่ไม่หมดนะ เพราะว่าเผ็ดมากนะ พริกนี้เม็ดเต็มเลย ไม่ใช่กลวงนะ แน่นนะ พริกนี่ถ้า เม็ดแน่นๆนะ นั่นน่ะเผ็ดมากนะ แต่ถ้าพริกเม็ด ได้กินความเปรี้ยวของมะม่วงด้วยนะ แต่มะม่วงอันนี้ไม่เปรี้ยวมากนะ ไม่เหมือนมะม่วงยำบ้านเรานะ อันนี้เขาจะกินแบบออกเปรี้ยวออกหวานนะ อือหือ อลังการมาก กินแค่ผักนี้ก็อิ่มแล้ว เต็มจานเลย โอ้ย เต็มจานเลยค่ะ นี่ค่ะ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะคะ ถั่วด้วยนะคะ มีถั่วด้วยนะ ถั่วทอดนะ โอ้โห ยิ่งมันไปกันใหญ่เลยนะ อร่อยนะหวานมัน ปลาก็กรอบนะ แต่ทำเสร็จแล้วต้องกินเลยนะคะ กินเลยนะ กรอบอร่อยมากนะ กรอบถั่วก็กรอบนะ มันนะ เป็นไงคะ ชอบไหมคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์นะ คอมเมนต์นะ คอมเมนต์ด้วยนะคะ ใต้คลิปนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เลิฟๆค่ะทุกท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆทุกท่านนะคะ
Josh Naylor delivers a base hit to right. One run will score the speedy Corbin Carroll.
Say.
And advancing.